สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ วันนี้เรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไปในหัวข้อ วิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ ดักกี้นะคะต่อเติมยังไงนะคะวิธีการต่อเติมก็ต้องคิดอย่างเป็นขั้นตอนใช่ไหมคะ เรียงลำดับก่อนหลังนะยังจำกันได้นะคะมาดูค่ะ การแก้ปัญหา โดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ สัปดาห์ที่แล้วจำได้เนาะมาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 นะคะวิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ นักเรียนมาฟังคำอธิบายนะคะ วิธีการฟังนักเรียนดูเขามีการกำหนดมาให้แล้วว่า วงกลม วงกลมคือแรงเงานะคะ วงกลมคือแรงเงา วงกลมคือแรงเงา ส่วนวงรีคือไม่แรงเงา เข้าใจไหมวงกลมแรงเงาไม่วงรีไม่แรงเงานะคะมาดูแถวที่1มาดูแถวที่1แถวที่1แถวที่1คือวงกลม นี่คือแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่1วงกลมคือแรงเงาใช่ไหมคะนี่เขาแรงเงา วงกลมคือแรงเงาเขาแรงเงา ไม่วงรี หมายความว่าไม่แรงเงา วงรีหมายความว่าไม่แรงเงา โอเคเนาะมาดูแถวที่2อีก มาดูแถวที่2อีก แถวที่2วงรีไม่แรงเงา วงกลม แรงเงานะคะ วงรี2วงก็ไม่แรงเงา แถวที่3วงรี วงกลม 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 วงรี วงรีนะคะ โดยให้นักเรียนดูเงื่อนไข หรือข้อกำหนดนะคะมาดูอาจจะไม่เข้าใจอีก มาดูข้อที่1มีข้อกำหนดมาให้นักเรียนสามเหลี่ยมแรงเงา1 2 3 4 5 ห้าเหลี่ยมไม่แรงเงานะคะ ไม่แรงเงา นักเรียนดูแถวที่1แถวที่1กับแถวที่2แถวที่1สามเหลี่ยมแรงเงา เห็นไหมคะ เห็นยังจากนั้นให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดทั้งหมดมีอยู่10ข้อ นะคะจากนั้นให้เรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมดมีอยู่30พูดผิดค่ะมีอยู่10ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ ทีนี้มาดูใบงานที่2 Adjective 1.2 นะคะ มาดู Adjective 1.2 ดูโจทย์กำหนดว่าสมาชิกทุกคนรวมดุกกี้นะคะรวมตุ๊กตาด้วยรวมหุ่นยนต์ นะคะ ที่ทำงานบ้าน ต้องช่วยเหลือกันดูดฝุ่นกวาดบ้านล้างจานล้างห้องน้ำและกวาดสนามหญ้าโดยมีเงื่อนไขที่ต้อง ทำไม่ซ้ำกัน นะคะงานต้องไม่ซ้ำกันข้อกำหนดหรือข้อจำกัดหรือข้อเงื่อนไขจะมีมาแล้วนะเขาบอกว่า อะไรนะดูหนังสือของตัวเองนะถ้ามองของครูไม่ชัดนะคะ คุณพ่อเลือกล้างจานคุณแม่เลือกงานบ้านที่สัมผัสน้ำก้านไม่เลือกดูดฝุ่นแต่เลือกงานบ้านที่ทำภายในบ้าน ดุกกี้เป็นหุ่นยนต์จึงไม่สามารถทำงานบ้านที่สัมผัสน้ำได้ กิ่งเลือก งานบ้าน ที่ทำภายในบ้าน เนี่ยค่ะ นักเรียนจะต้อง เลือกให้ตรงกับเงื่อนไขนะคะ คุณครูมีเฉลยอยู่แล้วแต่คุณครูให้นักเรียนทำเองคุณพ่อล้างจานเห็นไหมคะตรงกับเงื่อนไข นะคะ ดุกกี้ไม่สัมผัสน้ำอะไรบ้างที่มันไม่สัมผัสน้ำ กวาดสนามหญ้า <coughs> กวาดบ้านดูดฝุ่น แต่ดุกกี้จะมาเลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องดูเงื่อนไขของเพื่อนของสมาชิกในบ้านก่อนโอเคนะ มาดูอัลกอริทึมชั่วโมงที่แล้วก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะความหมายของอัลกอริทึมก็จะมีกระบวนการทำงานกระบวนการแก้ปัญหาทำงานทำแบ่งเป็นขั้นตอนนะคะ ที่คุณครูชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูบอกว่ามี1วิพิจารณาปัญหาใช่ไหมคะ2อะไร2วางแผน3ลงมือปฏิบัติใช่ไหมคะ4ตรวจสอบใช่ไหม แต่ป.4 ละเอียดขึ้นนิดนึงในหนังสือนะเปิดไปหน้าที่10นะคะทำความเข้าใจกับปัญหาก็คือพิจารณาและวิเคราะห์ นะคะคิดวิธีการแก้ปัญหา คิดวิธีการแก้ปัญหา เรียงลำดับก่อนหลัง เรียงลำดับก่อนหลังก็คือวางแผนถูกไหมคะ แต่เขาแยกย่อยออกมา ข้อที่ 4 ทบทวนขั้นตอน ในแต่ละวิธีการอีกครั้งนะคะ ตรวจสอบความถูกต้อง ที่ได้จากขั้นตอนนะคะ 6 เลือกวิธีการที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อนำไปแก้ปัญหานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่เขาให้มานะคะ ก็ดูหน้าที่ 11 นะคะ ครูยกตัวอย่างเดียวนะคะ เพราะเราได้พูดกันถึงเรื่องนี้หลายครั้งแล้วเนาะ นะคะ ในหนึ่งวันก้านและกิ่งต้องอยู่ที่โรงเรียนตั้งแต่เช้า จนถึงเวลาเลิกเรียนนะคะ เรียงลำดับก่อนหลังเห็นไหมคะ การที่เราคิดวิเคราะห์ว่าเราควรจะทำอะไรก่อน เราจะไม่ลืม แล้วเราจะไม่สับสน เราจะไม่ เอ๊ะ ทำหรือยัง เอ๊ะ ยังไม่ทำที อะไรประมาณนั้นนะคะ ข้อดีของการคิดวิเคราะห์นะคะ เหมือนกันเห็นไหมกับการทอดไข่เจียว นักเรียนต้องทำยังไงบ้าง ต้องมีอุปกรณ์ ต้องรู้ขั้นตอนใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ต้องวางแผน ถ้านักเรียนไม่รู้นักเรียนก็ต้องวางแผน แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องใช่ไหมคะ มาดูหน้านี้ค่ะ มาดูหน้านี้ค่ะ แม่ต้องการให้กิ่งไปซื้อของ มีไข่ไก่ น้ำปลา แครอท นะคะ ปลาและน้ำตาล ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ถ้าเรา มีการวางแผนไปก่อน มีการจดรายการไป เราจะไม่ลืม เราจะเดินไปโซนของสด เราจะเดินไปโซนของที่ขายผัก นะคะ แต่เราต้องมีการวางแผน ถ้าเรานึกภาพนะ ถ้าเรานึกภาพโลตัสนะคะ ถ้าเรานึกภาพโลตัสจันดีออก เราก็ต้องรู้แล้วว่าเดินเข้าไปปุ๊บ เราเจอ KFC นะคะ แล้วจะเดินมาหน่อยนึงก็จะเป็น มิสเตอร์โดนัท แล้วก็เลี้ยวนะนั่นคือการวางแผนแล้วใช่ไหมว่าเราจะเดินไปอย่างไรให้ได้ของที่ครบ โดยมีการวางแผนเป็นอัลกอริทึม นะคะ อัลกอริทึมก็คือการวางแผนการแก้ปัญหา นะคะ เดินไปช่องแรก เดินไปช่องที่ 1 เลือกซื้อน้ำตาล เห็นไหมคะ ตามรายการที่คุณแม่ให้มานะคะ ถ้านักเรียนนึกออกหรือคุณแม่ใช้หนูไปซื้อของที่ร้านขายของใกล้บ้าน นักเรียนก็จะมีภาพคุ้นตาอยู่ ว่าเดินไปทางนี้ เจออะไรบ้างนะคะ เป็นการวางแผนและทำให้เราไม่ลืมรายการที่เราจะซื้อนะคะ อ่ะ มาดูต่อไปค่ะ อัลกอริทึมชั่วโมงที่แล้วคุณครูได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะอัลกอริทึมจะแบ่งออกเป็น3แบบก็คือแบบข้อความ แบบ flowchart แล้วก็แบบรหัส แบบรหัสครูยกตัวอย่างโปรแกรม Scratch จำได้ใช่ไหมคะ อ่ะ แบบเป็นข้อความนี่นะคะแบบเป็นข้อความ นี่ค่ะเป็นแบบข้อความนะคะเรียงลำดับก่อนหลัง นะคะ อัลกอริทึม แบบผังงาน แบบผังงานก็แบ่งอีกนะมีแบบลำดับ มีแบบลำดับมีแบบอะไรอีกอะ แบบทางเลือกแบบทางเลือกที่ฝนตกไม่ตก ฝนตกถ้าฝนตก เราก็อ่านหนังสืออยู่บ้านถ้าฝนไม่ตกเราก็ซักผ้านั่นคือมีทางเลือก นะคะแบบทำซ้ำ แบบทำซ้ำหรือแบบมีเงื่อนไขก็คือถ้าน้ำไม่เต็มตุ่มเราก็กลับ ไปตักน้ำใหม่ถ้าเต็มตุ่มก็จบการทำงานโอเคนะโดยสัญลักษณ์ จะมีการกำหนดสัญลักษณ์มาให้นักเรียนห้ามคิดเองนะ นักเรียนห้ามคิดเองนะคะสัญลักษณ์แต่ละสัญลักษณ์จะมีความหมายนะคะ และ มีการ ใช้งานได้อย่างถูกต้องถูกวิธีวาดก็เช่นเดียวกันนะคะ มาดู ตัวอย่าง แบบฝึกหัด นะคะแบบฝึกหัด ภาพนี้บัตรคำสั่งนักเรียนเคยเรียนแล้วเนาะจำกันได้นะคะบัตรคำสั่งมีอะไรบ้างอ่ะเปิดหนังสือไปสิ ในแบบฝึกหัดนี้บัตรคำสั่ง นะคะมีเดินขึ้นเดินลงเดินซ้ายเดินขวาระบายสี นักเรียนดูนะ นี่คือดาวดาวก็คือตัวละคร ดาวก็คือตัวละครนะคะ ดาวก็คือตัวละคร เดินขวาเห็นไหมคะเดินขวา แล้วก็ระบายสี เดินลง เดินขวาแล้วระบายสี นักเรียนจำได้นะ พอจะนึกภาพกันออกนะคะ ดาวนักเรียนดูข้อที่1ครูเอาข้อที่1มายกตัวอย่างให้เดี๋ยวนักเรียนงง เพราะตัวอย่างมันไม่ได้ระบายสีถูกไหม ข้อที่1เขาบอกว่าระบายสีนี่คะเขาระบายสีแล้ว แล้วก็เพราะครูบอกว่าดาวคือตัวละครถูกไหมคะเดินลง เดินขวาระบายสี ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็เดินลง แล้วก็เดินขวา แล้วก็ระบายสี แล้วก็เดินลง แล้วก็ เดินขวา แล้วก็ระบายสี โอเคนะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเองนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ ให้นักเรียนวาดลงในช่องว่าง วาดตามบัตรคำสั่งนะคะ บัตรคำสั่งถูกกำหนดมาให้แล้ว ให้นักเรียนวาดตามบัตรคำสั่งห้ามคิดออกแบบบัตรคำสั่งเองนะคะ มาดู หัวข้อสุดท้ายนะคะ การบ้านหัวข้อสุดท้ายของวันนี้ ขั้นตอนการซักรองเท้า นักเรียนเคยซักรองเท้าเองไหมอ่ะ น่าจะเคยซักหรือถ้าไม่เคยซักก็น่าจะเคยเห็นคุณแม่นะคะ หรือว่าพี่ทำนะ มีภาพให้ด้วย แค่นักเรียนเขียนขั้นตอนมาให้ถูกต้อง ข้อที่1ดึงเชือกรองเท้าออกจากรองเท้า ขั้นตอนที่2ทำอะไรดูรูปแล้วตอบดูรูปแล้วตอบเองเนาะ นักเรียนลองทำกันเข้ามานะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในหนังสือได้เลย เขียนลงในหนังสือได้เลยนะคะ ใช้ปากกาสีน้ำเงินในการเขียนนะคะ โอเคนะ วันนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ หากนักเรียนมีปัญหาหรือทำตรงไหนไม่ได้ ก็สอบถามเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเราได้นะคะ วันนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ